ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนกาโมละเพธนัง อัตติกาเย กายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับผม FC นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่แอดมินนะครับได้นำพระ นะครับได้กลับเข้ามาทำคลิปครับผมกลับเข้ามาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมวันนี้เป็น คลิปสบายๆนะครับที่แอดมิน ได้ คิดทำขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าจากคลิปที่แล้วนะครับแอดมินได้นำ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับฝากที่วัดกลางของคอยนะครับพิมพ์เส้นด้าย นะครับวันนี้ก็เลยจะนำพระ สมเด็จนะครับ <coughs> พระสมเด็จ วัดระฆังเหมือนกันแต่ฝากกรุที่วัดกัลยาณมิตรนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าแม่พิมพ์คนละแม่พิมพ์เนื้อหามวลสารคนละเนื้อหามวลสารเลยนะครับผม วันนี้นะครับแอดมินขออนุญาตหยิบ นะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม องค์นี้เลยครับนี่ครับ เพื่อนครับ เห็นไหมครับ องค์นี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับกรุวัดกัลยาณมิตรนะครับ ความแตกต่างที่ผมเห็นนะครับก็คือหนึ่ง มวลสารนะครับ มวลสารหลักและมวลสารสำคัญของพระสมเด็จกรุวัดกัลยาณมิตรนะครับนั่นคือ ปูนขาวเปลือกหอยนะครับ ปูนขาวเปลือกหอยที่ สมเด็จนะครับได้ขอพระราชทานจาก รัชกาลที่ 4นะครับ เนี่ยนำมาเป็นเนื้อหามวลสารสำคัญนะครับ ด้วยนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดกัลยาเนี่ยแอดมินนะครับได้คาดว่านะครับ ได้สร้างราวปี 2404 นะครับเนื่องด้วยจาก มีบันทึกนะครับของพระธรรมถาวรว่า พระยานิกรบดินทร์นะครับเจ้าสัวโตกัลยาณมิตรนะครับได้นำพระได้นำแผ่นทอง นะครับมาถวายแด่ นะครับ สมเด็จยันโตนะครับปี 2404 นะครับ จำนวน 40,000 แผ่นเพื่อให้ท่านเนี่ยได้แปะองค์พระนะครับ ตอนนั้นเนี่ยท่านได้เล่าว่า สมเด็จพระจันโตเนี่ยท่านทำพระอยู่3 กัปนะครับ กัปหนึ่งนะครับก็คือ 84,000 3 กัปก็ เกือบ 200,000 กว่าเลยนะครับเกือบ 200,000 กว่าองค์นะครับ ซึ่งนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งใน กัปหนึ่งในสามกัปนั้น ท่านจะนำถวายแด่สมเด็จนะครับพ่อรัชกาลที่5นะครับ สมเด็จพ่อรัชกาลที่5ซึ่งประจวบเหมาะครับ ว่าเราได้พบพระสมเด็จนะครับกุวัดกัลยาเนี่ยนะครับอยู่ที่วัดกัลยา อยู่ที่ สถูปเจดีย์ของเจ้าจอมบ้านนาแช่ม นะครับ อยู่ด้านข้างวัดตอนนี้เป็นศาลาลายที่เป็น ที่เรียนหนังสือของพระเณรนะครับ นี่ครับ สวยงามสวยงามนะครับ ลักษณะองค์พระนะครับเห็นไหมครับองค์เนี้ยถึง จะเรียกว่าหัวไม่ขีดเลยแล้วก็เห็นไหมครับ พระเกศเรียวยาวขึ้นไปเลยครับเนี่ย นะครับอย่างที่หนังสือ เตรียมมาวายบอกนะครับเนี่ย บอกลักษณะองค์ไว้นะครับซุ้มเล็กคล้ายๆเท่ากับแขนวงแขนมองแล้วคล้ายๆเปลือกแอปเปิลนะครับหรือเป็นผลส้ม อกนะครับอกจะเป็นตัววีเล็กนะครับเห็นไหมครับเพื่อนครับ แล้วก็ลักษณะหัวเข่าจะเป็นหัวเข่างอนนะครับ มีเส้นนี่จะเหมือนกับของ กุวัด วัดโอ้ ไม่เป็นไรอยู่ในกรอบครับ <laughs> อยู่ในกรอบ นะครับ ลักษณะองค์พระเดี๋ยวผมขออนุญาตวางตรงนี้เลยจะคล้ายๆกับพิมพ์เส้นด้ายของกุวัด วัดกลางคลองข่อยถูกไหมครับนี่ครับองค์คลิปที่แล้วนะครับเห็นไหมครับ แต่ว่าพิมพ์ของกุวัดกลางคลองข่อยจะเล็กครับ จะเล็กนะครับพิมพ์ของกรุวัดกัลยาเนี่ยเพื่อนๆครับเนี่ยดูครับ เนี่ยจะใหญ่กว่านะครับเปรียบเทียบได้เลยครับ ใหญ่กว่าผมคิดว่าใหญ่กว่าประมาณ 2-3 มิลเลยนะครับ ใหญ่ทั้งกรอบเลยครับใหญ่ทั้งกรอบ นะครับ ของกุวัดกัลยาเนี่ยเรายังจะมองไม่เห็นกรอบบังคับพิมพ์ นะครับ พอดีผมเป็นเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับ เรายังไม่เห็นกรอบ บังคับพิมพ์แต่เห็นว่ามีกรอบเส้นด้ายเล็กๆอยู่เห็นไหมครับเส้นด้ายเล็กๆซุ้มครอบแก้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ อยู่ด้านหลังครับ พระกุวัดกัลยาเนี่ยถูกบรรจุกุอยู่ใต้ฐานนะครับ อยู่บริเวณวัดกัลยาเนี่ยตรงนั้นน่ะ น้ำท่วมตลอดเลยครับ น้ำท่วมตลอดเนี่ยครับ น้ำท่วมตลอดด้านในเนี้ย ผมสันนิษฐานว่าเป็น เรียกน้ำอ้อยเคี่ยวหรือว่าเป็น ใช้เป็นน้ำตาลนะครับเป็นภูมิปัญญาของบรรพชนเรานะครับว่า เมื่อมีการนำไปนึ่งนะครับ เขาก็จะทำให้น้ำตาลเนี่ยอ่อนตัวลงและสามารถขยับออกได้ เพราะพระสมเด็จกูวัดกัลยานะครับเป็นการมีลักษณะคือติดปึก นะครับติดปึกกันเหมือนกันกับพระกลางวัดกลางคลองข่อยนะครับเหมือนกันเลย เนี่ยครับเพื่อนๆครับ งดงามนะครับงดงามเลยนะครับพิมพ์นี้ถือว่าคมชัดมากนะครับ คมชัดมากสวยนะครับสวยงาม นะครับดูครับ อาจารย์โจ๊กนะครับบ้านสมเด็จเนี่ยท่าน นำทองนะครับเนี่ยท่านเอาไอ้ เครื่องมือครับ SD สแกนยิงทองแล้วนะครับ ค่าทองของกู่วัดกัลยาเนี่ยอยู่ที่ 83 นะครับถึง 85% นะครับทองปัจจุบันเนี่ยนะครับทองซึ่งเป็นทองปัจจุบันน่ะ จะมีอยู่ที่ 96.5 นะครับ เนี่ยครับทองเก่าครับ มีทั้งดีบุกทองแดงนะครับที่ตีเป็นทองขึ้นมานะครับเป็นแผ่นทองที่แปะ นี่ครับ สมัยนั้นนะครับ คน ปกติของเราคงจะทำไม่ได้ครับสร้างพระไม่ได้ เนื่องจากว่าสมัยนั้นยังมีไพร่ทาสอยู่นะครับ ยังมีไพร่ทาสอยู่นี่ครับ นี่ครับ ยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่แอดมินทำสบายๆให้เพื่อนพี่ๆได้ชมคลิปนะครับ หาก นะครับใครชมมาถึงตรงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆแล้วนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ